สวัสดีครับ มาพบกับการรายงานความเคลื่อนไหวราคายางผลิตภัณฑ์ชั้น 3 ของตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือว่า AFEX ประจำเช้าวันพุธที่ 24 ตุลาคม 2555 จากนักวิเคราะห์บริษัท DX Future จำกัด โดยราคายางผลิตภัณฑ์ชั้น 3 สำหรับสัญญาส่งมอบเดือนพฤษภาคมของปี 2013 ปิดตลาดเย็นวันจันทร์ไปที่ระดับ 98 บาท 15 สตางค์ ปรับลดลงนิดหน่อย 15 สตางค์ด้วยปริมาณการซื้อขายรวมที่เบาบางณระดับ 193 คู่สัญญา โดยราคายางก็ได้ปรับตัวลดลงมาในทิศทางเดิมกับตลาด ราคายางในตลาดล่วงหน้าที่โตเกียวที่ได้ปรับตัวลดลงตามตลาดหุ้นแล้วก็ราคาน้ำมัน เนื่องจากนักลงทุนเนี่ยวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ของสเปนหลังจากที่ EU หรือว่าสหภาพยุโรปเนี่ยยังไม่ได้ข้อสรุปในเรื่องการให้ความช่วยเหลือทางการเงินเพิ่มเติมแก่สเปน และก็ตลาดยางจะได้รับแรงกดดันจากผลประกอบการภาคเอกชนในสหรัฐที่ออกมา เป็นไปอย่างน่าผิดหวังในหลายบริษัท ประกอบกับมีรายงานว่ายอดส่งออกญี่ปุ่นนั้นปรับลดลงมากที่สุดนับตั้งแต่เกิดเหตุแผ่นดินไหวเมื่อเดือนมีนาคม 2554 ที่ผ่านมา นอกจากนี้เนี่ยกรณีข้อพิพาทระหว่างจีนและญี่ปุ่นอาจส่งผลให้บริษัทผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของญี่ปุ่น ประกาศลดปริมาณการผลิตในจีนลงทำให้มีความกังวลว่าปริมาณความต้องการใช้ยางจะชะลอตัวลง อย่างไรก็ตามสภาพอากาศทางภาคใต้ของไทยที่กลับมามีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ยังเป็นปัจจัยหนุนต่อราคายางได้ในระดับหนึ่ง และไม่น่าจะทำให้ราคายางปรับตัวลดลงมาก ส่วนต่อมาก็จะเป็นการรายงานภาพรวมราคายางจากปัจจัยทางเทคนิค ในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคนั้นดัชนีราคายางยังยืนเหนือไฟโบที่บริเวณ 38.2% ซึ่งอยู่ที่ระดับ 97.5 บาทได้ ประกอบกับยังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย SMA 75 วัน แล้วก็ SMA 100 วันทำการได้ทำให้สัญญาณทางเทคนิคในระยะกลางนั้นยังอยู่ในสัญญาณที่เป็นบวก โดยเบื้องต้นนั้นดัชนีก็จะมีแนวรับแรกที่ 97.5 มีแนวรับสำคัญที่ 96 บาท มีแนวต้านแรกที่ 98.8 แล้วก็มีแนวต้านจิตวิทยาที่ 100 บาท สรุปภาพรวมราคายางจากปัจจัยทางเทคนิคก็คือว่า สัญญาณทางเทคนิคในระยะกลางยังเป็นสัญญาณบวก เนื่องจากดัชนียังยืนเหนือเส้น SMA 75 วัน แล้วก็เส้น SMA 100 วันทำการได้ ในส่วนของกลยุทธ์นั้นก็แนะนำให้นักลงทุนเนี่ยรอเปิดสถานะซื้อหากดัชนีปรับตัวลงมาที่บริเวณแนวรับสำหรับการลงทุนในระยะกลาง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน และในส่วนของการรายงานความเคลื่อนไหวราคายางผลิตภัณฑ์ชั้น 3 ของตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือว่า AFEX ประจำเช้าวันพุธที่ 24 ตุลาคม 2555 จากนักวิเคราะห์บริษัท DX Future จำกัดได้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ ขอให้นักลงทุนเนี่ยโชคดีต่อการลงทุน แล้วก็มีความสุขต่อการลงทุน สวัสดีครับ